เอ่อเนื่องจากรายการนี้นะครับ เป็นรายการที่ มีการคืนกำไรให้กับสังคมนะครับเราก็จัดยังไงก็ตามให้ผู้เล่นนั้นได้เกิดความสนุกสนานนะครับแล้วก็จำนวนทีม เข้าผู้แข่งขันมากนะครับซึ่งจะทำให้เปิดโอกาสกว้างเพราะเรายังมี เพชร ในป่าใหญ่อีกเยอะแยะมากมายที่เราต้องค้นหานะครับนั่นการจัดการแข่งขันครั้งนี้ผมคิดว่าจะมีแมวมองไปดูนะครับเรื่องกฎกติกานั้นเราใช้ผสมระหว่างฟุตบอลสิบเอ็ดคนและก็ฟุตบอลฟุตซอลห้าคนเข้ามาผสมกันนะครับให้เกิดความสนุกสนาน แล้วก็เวลาการแข่งขันนั้นก็เพียงยี่สิบนาทีซึ่งเป็นเวลาไหลไม่ใช่เวลาหยุดเหมือนกับกติกาฟุตซอลนะครับนั้นตรงนี้เนี่ยผู้เล่นทุกคนก็จะตื่นตัวตลอดเวลาในการเล่นนะครับก็จะโชว์ในเรื่องของทักษะต่างๆนะครับแต่ผมคิดว่าจากหนึ่งร้อยยี่สิบแปดทีมในแต่ละอาทิตย์เนี่ยนะครับจะทำให้เราเห็นดาวรุ่งขึ้นอีกเยอะในการที่จะมาเสริมทีมเยาวชนของเราทีมชาติของเรานะครับแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งนั้นเราอนุมัติให้กับทีมชาตินะครับผู้เล่นต่างชาติหรือไทยแลนด์พรีเมียร์ลีกนะครับเข้ามาเล่นได้ทีมละหนึ่งคนด้วยอันนี้ก็จะเป็นตัวหลักของทีมและทำให้สีสันนั้นค่อนข้างจะดีขึ้นนะครับส่วนกฎกติกานั้นนะครับก็คงจะต้องอยู่ในกรอบของ กติกาที่ ฟีฟ่านะครับโดยสมาคมได้ประกาศใช้แล้วนะครับนำมาใช้ในเรื่องของใบเหลืองใบแดงนั้นเหมือนกันนะครับเหมือนกันทุกอย่างแล้วก็ผู้ตัดสินที่เรานำมาตัดสินในครั้งนี้ก็เป็นผู้ตัดสินของสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ด้วยนะครับก็คิดว่าคงจะให้ความยุติธรรมแล้วก็สร้างความสนุกสนานเร้าใจ ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับการแข่งขันครั้งนี้ซึ่งต้องขอบคุณสปอนเซอร์ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว